นางต้องท่าแขก สป.ลาว อีก 100 บาท นางสาวปวีณา แสงล่า พร้อมครอบครัว 100 บาท พระอาจารย์เกรียงศักดิ์ ยานสาโร จากวัดสิริวิทยาราม บ้านโคกสหกรณ์ อำเภอภูเวียง ขอนแก่น 100 บาท แม่รุ้ง พอใจแล้วว่าบาทนี้ แม่รุ้ง บ้านหยังล่ะ บ้านซาว จากคำม่วน 100 บาท เจ๊ตุ้ม โต๊ะจีน ชุมแพ พร้อมครอบครัว 500 บาท นางบุญมา ลีวงศา พร้อมครอบครัว 100 บาท นางพิมพ์นิภา ธนเพชร นางสาวกัลยากร ธนเพชร นายเจษฎา อัคนิต 300 บาท
ขึ้นมา
นายวีระเดช นางภูมิลิขิตอา สาชัย 199 บาท ครอบครัวนัทดาราศิลป์ นางมลี สวรรณเขต จาก สปป.ลาว 200 บาท นางปรมา จากลาว 100 บาท แม่ปันชุมปลา จากท่าลาด เรณูนคร 100 บาท
จับหมอนเจ้าพระนายกขึ้น จับหมอนเจ้าพระนายกขึ้น
นางนิภาพร เจริญมี พร้อมครอบครัว 100 บาท นางสาวธัญรัตน์ โพธิ์สุวรรณ
ยกขึ้นแล้วพูดตาม บัดนี้
จากจังหวัดเลย 100 บาท
มะยัง ภันเต
จากจังหวัดเลย
สะปะริวารานิ
แม่เข็มขัน ขัน
สะปะริวารานิ
จากจังหวัดเลย
ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่องค์พระธาตุพนม ข้าพเจ้าขอน้อมถวายซึ่งกองบุญ เพื่อเป็นพุทธบูชา ขอบูชาพระธาตุพนมด้วยกองบุญนี้ เพื่อประโยชน์และ